จวดแล้ววะเนี่ย
เอาเลยติ
ตกใจเด้อมาฮอดมาถึงแล้วโอ้ย มาฮอดแล้วเด้
ทางพุทธัง อภิปุญญามา อิมินาสกาเลนะ อา มา ภิปุญญามา อิ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมยังพันเต วิสุ สุรัตนาตายะ ติสรเนนะสะ ปัญจ ศีลานะสะ ปัญจ ศีลานิ ยาจา มา อาทิยัง
สมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทา
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
วินาศยปริตังภูตมังครังเวปฏิปฏิปหายาสัพพสัมปติสิยาสัพพยาวินา
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติรัตนังโนเตปิจติวิวิทังปุตุลัตตังธัมมะ
ผู้ขา กันยังมีชีวิตต่อไปเนาะ
เร อัปปราชิตปันรังเกสีหาริสุปทากินังกายกรรม
โอ้ ผะเหวดมาติดใจไฟไปบุย โดยเฉพาะมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านคุณพ่อศรี คุณพ่อสนใจ ครับ จากคุณพ่อเทศนะครับ พ่อเทศ ผู้ที่เป็นพุทธดี ครับ อยู่ข้างเคียงนี่บ่ต้องบอกชื่อ คนสิจื่อได้โพด ลูกหลานนี่ก็ถึงเวลาขั้นตอนที่จะเชิญผะเหวดเอาน้อยๆ น้อยๆ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต นอนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยะถาในกาลยามใด ตถาในกาลยามนั้น
แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร
แม่เอาไว้เด้อยาก อันนี้ดอกไม้ที่ใส่ดอก
ผู้ใดมีแป้งก็ตบ ตบ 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 ตบลงไปเรื่อยๆ
ทีมงานทั้งดีเจ ทั้ง เอาขึ้นเขาเด้อ
ครับ ครับ ครับ
มือกล้อง พี่น้องแฟนเพลงหลายๆ บ้านหลายๆ ท่านนะครับ ร่วมกันจากแฟนเพลงลูกหลานไป แฟนเพลงจากหนุ่มโนนม่วง หนุ่มโนนม่วงนี่สิรอส่ำใดมาเบิ่ง เอา เฒ่ามากก็มาย่องกันมาอยู่ด้วย
คงสุขแสนเพียงผู้เดียว เพื่อวาสนา หัวใจไว้วัน จากปาลาคี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ตาคงถิ่นนั้น ฉันเคยอยู่มา มีต้นใหญ่
รักของรักซ้ายด้วยรัก ซ้ายซ้ายซ้าย
ขอบคุณจริงๆเด้อ
มาแน่แม่
เอา
แต่งกะกาว่าแต่งหัวหลงเลย
ว่า ผู้มาด้วย มาพอผู้ปรับแต่ว่าอยากพอ โอ้ย มันจะเรียกอดีต